น้องฑีฆายุ ลูกชายแอนนี่บรูค
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ทั้งหล่อทั้งเก่งคว้าอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ กับการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ กับน้องฑีฆายุ ลูกชายของแม่แอนนี่บรูคค่ะ เรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อตัวน้อยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องฑีฆายุ และล่าสุดก็เก่งมากๆเลยค่ะเพราะน้องเนี่ยได้คว้ารางวัลสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษกับโรงเรียน โดยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ น้องฑีฆายุนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ความสามารถพิเศษของน้องเนี่ยมีเยอะแยะมากมายค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นนักสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ และยังสร้างแอนิเมชันได้ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ ล่าสุดก็ทำให้คุณแม่แอนนี่บรูคนะคะ ออกมาชื่นอกชื่นใจค่ะสำหรับความสำเร็จของน้องที่ฉายแววทักษะทางด้านภาษามากขึ้นเรื่อยๆ และด้วยใบหน้าของน้องนะคะ ที่เรียกได้ว่าโตแล้วงานดีทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดนี้นะคะ ก็ทำให้เป็นขวัญใจชาวเน็ตไปอีกหนึ่งคนเลยค่ะ หากใครนะคะอยากไปส่องความหล่อความสดใสน่ารักของน้องฑีฆายุ แอดมินจะแปะ ไอ จี ของแม่แอนนี่ไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วพวกเราก็ตามเข้าไปส่องกันได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset